สวัสดีครับ วันนี้ก็ จะมาอยู่กับ อี พี ที่สามนะฮะสำหรับการติดตามผลของการทดลองปลูก ยาง RRIT สามเก้าศูนย์สี่ นะครับว่า เป็นยังไงกันบ้างนะฮะตอนนี้หลังผ่านไปหลังจากปลูกนะห้าสิบวันนะครับ อันนี้มันจะเริ่มรกรกหน่อยแล้วนะฮะแต่เนี้ย ก็ ในระหว่างโสดยางนะครับเขาเรียกโสดยางนะแถวบ้านผม พ่อตาก็มาปลูกพวก เป็นหญ้าตัดให้วัวนะครับหลายๆพันนะครับ จะได้ใช้พื้นที่ให้คุ้มค่านะฮะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า <coughs> ยางนะฮะหลังจากห้าสิบวันหลังจากปลูกมาเนี่ยมัน จะขึ้นมาประมาณไหนนะฮะมันก็มีทั้งสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์นะฮะนะครับ เรามาดูกันนะฮะ อันนี้นะครับ อันนี้ต้นที่ที่ผมมองว่าน่าจะสม สมบูรณ์ที่สุดแล้วนะฮะ ก็อยู่ประมาณนี้นะฮะ ก็เป็นสองฉัตรนะครับอันนี้ฉัตรฉัตรที่สองกำลัง กำลังเริ่ม เริ่มขึ้นนะครับ น่าจะอีกห้าวันก็ใบแก่นะฮะอันนี้ผมได้ใส่ปุ๋ยไป อ่า สองครั้งนะฮะครั้งแรกก็คือ ตอนปลูกเสร็จนะฮะ แล้วก็ครั้งที่สองคือตอนที่มัน ใบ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 ฉัตรแรกนี่แก่นะครับพอใส่ปุ๊บมันจะ เร่งให้ฉัตรที่สองโตไวนะเดี๋ยวจะใส่อีกครั้งหนึ่งตอนที่ ฉัตรที่สองใบแก่นะครับ นะครับ ส่วนใหญ่ประมาณ เอ่อห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะจะจะ ต้นประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่มันก็มี มีมี หลายๆแถวหลายๆต้นนะที่มัน อ่าไม่ค่อยไม่ค่อยโตนะฮะ น่าจะเนื่องจากต้นกล้าด้วยนะครับคือต้นกล้าที่ผมไปหามาที่ซื้อมาครับมัน มันไม่ได้ไซส์จัมโบ้นะฮะคือมัน มันอาจจะเล็กหน่อยนะมันต้องใช้เวลานะครับ คือบางบางต้นนะนี่ฮะ นะครับตอนตอนซื้อมานะมันมันจะเล็กนะนี่นี่ดูนิ้วผมนะ มันจะเล็กหน่อยไม่รู้มันเกี่ยวกันไหมนะ นะครับแต่แต่ข้อสังเกตดูที่ผมดูนะฮะคือใบ ใบของฉัตรแรกจะเล็กนะเล็กมากนะครับ เป็นพุ่มเล็กๆแบบนี้แต่พอฉัตรที่สองมันจะ มันจะอัพใหญ่ขึ้นมาแบบสองสามเท่านะครับดูดูดูจากตรงนี้นะ เนี่ยผมให้ดูต้นนี้ดีกว่า มันอันนี้น่าจะเป็นลักษณะของมันนะคือ คือฉัตรแรกมันจะเล็กมาก มันจะเป็นพุ่มๆพอฉัตรที่สองมามันจะโตโตใหญ่ๆนี่นะฮะไม่รู้ฉัตรที่สามมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวฉันต้องลองดูกันนะฮะ นะครับ นะครับ ก็ทดลองปลูกกันไปนะฮะเดี๋ยวจะมาไล่อ่านผลให้ ให้ดูนะครับเรื่อยๆครับ อันนี้เป็น ที่ต้นที่เพิ่งจะแตกนะครับเนี่ย เพิ่งแตกยอดนะครับ แล้วทีนี้มันจะมี มันจะมีบางต้นนะ ผม ซ่อมนะฮะ คือตอนซ่อมเนี่ย ผมอยากจะซ่อมพันธุ์เดิมแหละแต่ปัญหาตรงที่ มันต้อง มันต้อง ต้องไปซื้อไก่นะฮะทีนี้ผมก็ขี้เกียจนะครับก็ไปหาพันธุ์สองห้าหนึ่งมาแซมแซมนะประมาณสิบต้นนะฮะ รู้สึกว่า ตัวนี้น่าจะเป็นสองห้าหนึ่ง ซื้อฉัดเดียวมานะฮะ เนี่ยมันจะโตไล่ๆเรียกกันนะเฉพาะแถวนี้นะ <laughs> สองสามแถวเนี่ยมันจะโต อันนี้ อ่าตะวันออกครับ ไม่รู้ทำไม มันมันจะโตกว่าฝั่งนู้นหรือว่าเป็นเพราะ เพราะ แสงแดดก็ไม่ทราบนะ ทีนี้ผม ทำการเกษตรแบบไม่รู้เรื่องเลยนะ <laughs> เนี่ยอันนี้บางต้นฮะสงสารมากนะ ห้าสิบวันแล้วเพิ่งจะแตกฉัดเดียวนะครับ น่าจะไม่ค่อยสมบูรณ์นะฮะเนี่ย บางต้นก็ยังไม่แตกฉัดสอง นะ ก็ดูดูกันไปนะฮะ ผมตั้งใจไว้ว่าประมาณ ประมาณเมษาเนี่ยนะ ถ้าหากมันมัน ต้นไหนที่มันไม่สมบูรณ์ผมจะผมจะขุดทิ้งนะ จะขุดทิ้งปลูกใหม่นะเพราะว่า ผมให้โอกาส มาหลาย <laughs> หลายหลายเดือนแล้วนะฮะถ้าหากยังไม่โต ยังไม่ยังไม่ออกแนวแนวเนี้ยนะฮะ ก็ก็จะขุดทิ้งไปเลยนะเนี่ยดูต้นที่สมบูรณ์มันก็สวยมากนะฮะ ดูต้นที่มันสมบูรณ์สมบูรณ์ นะครับมันก็โตมากเลย นะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวประมาณ ประมาณเดือนเมษายนนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีว่า ว่ามัน อยู่ประมาณไหนนะฮะแต่เนี่ยถือว่าก็โอเคนะไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เจริญเติบโตเร็วไปหรือว่าช้าไปนะครับสำหรับผมผมผมรับได้ นะครับแต่พันธุ์อื่นผมผมไม่รู้จะไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามัน ห้าสิบวันเนี่ยนะครับมันจะ ไปขนาดไหนแล้วนะอันนี้บางต้นนะแบบเนี้ย เดือนเมษาผมขุดทิ้งแน่นอนนะถ้าอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ เนี่ยนะฮะต้นแบบเนี้ย ไม่ไม่รู้ว่ารากมันไม่เดินหรือว่ามันเป็นยังไงนะฮะ นะครับแต่โดยรวมนะครับ มันจะ แปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต้นสมบูรณ์ฮะมันมีส่วนน้อยที่มันมันจะอยู่แนวๆแบบนี้นะฮะ อยู่แนวๆแบบนี้ ส่วนใหญ่มันก็โอเคอยู่ นะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมขอบคุณครับ